ถ้าคุณ config รถยนต์ของคุณไว้แล้วนะคะ แล้วไม่อยากมานั่งทำใหม่ วันนี้มีวิธีง่ายๆมาฝากกันพาไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เราเข้าไปที่เว็บ Porsche Thailand นะคะ แล้วก็เข้าไป config รถของเราได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เริ่มไปยังรถที่เราต้องการ สมมติว่าเข้าไปที่ Macan นะคะ แล้วก็เข้ามาที่ Macan โฟร์ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ config สีรถนะคะ หรือว่าเบาะภายในล้อแม็กนะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็กดเข้าไปที่ Summary ค่ะ ดูสรุป option โดยรวมนะคะ แล้วก็ราคาจะอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วกดที่ generate Porsche code หลังจากนั้นตัว Porsche code ค่ะ ก็จะขึ้นมากด copy ได้เลยค่ะ ส่วนวิธีเปิดนะคะ เราก็เข้าไปที่ Porsche code นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เข้าไปวางโค้ดตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นโค้ดที่เราทำเอาไว้นะคะ จะเป็น option list ตามนี้เลย เราก็สามารถกดแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะคะ กดแก้ไขเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ลองดู confirm อีกรอบนึง แล้วก็กด generate Porsche code อีกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จดรหัสเอาไว้นะคะ แล้วก็ใช้รหัสนี้ในการสั่งรถได้เลยค่ะ หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมยังไงก็ติดต่อเล็กได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ